คําสั่งต่อไปคือคําสั่ง scaling นะครับพอเราคลิกคําสั่ง scaling เนี่ย element ก็คือชิ้นงานนะครับเราใส่ชิ้นงานเข้าไปส่วน reference สมมติเราเลือกมุมนี้มุมใดมุมหนึ่งใส่ r a t i สมมเราใส่ ratio เป็น2ก็คือขยายขึ้น2เท่าเห็นไหมครับมันจะขยายขึ้น2เท่าของเก่าไว้ไหมก็คือเป็นแบบนี้ของเก่าถ้า ratio เป็น0.5สมมติเป็น0.5หรือครึ่งหนึ่งนะครับ รีวิวดูนี่ฮะว่าจะเล็กลงครึ่งหนึ่งของเก่าไว้ไม้ก็คือของเก่าอยู่นี่เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ไม่ยากในกรณีของสเกลนะครับส่วนสมมุติว่าเราขยายขึ้นสมมุติหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้านะครับขยายขึ้นถ้าเราคลิกรีพิ a ็อคเจอร์อัปเตอร์โอเคกดโอเคปุ๊บใส่เพิ่อมอีกสามอันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นไป อันนี้ก็คือสเกลแต่สเกลเนี่ยมีข้อเสียคือเวลามาขยายเนี่ยมันจะขยายนี่เราเรียกว่าขยายทุกส่วนแต่ถ้าเกิดเราอยากขยายบางส่วนเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากสเกลเป็นอั f ฟินิตี้นะครับเราคลิกอิเลเมนต์ก็เหมือนกันจุด Origin ออริจินสมมติใช้จุดเดียวกันเป็นจุดนี้ จะสังเกตว่าจะมีการแกน y กันแทดก้นมาเราสามารถเปลี่ยนได้ก็คืออย่างพูดแกรน x สามารถยืดไปสองเท่าส่วนแกรนอื่นเท่าเดิมพอเราพรีวิวปั๊บเราก็จะเห็นแบบนี้หรือเราจะเปลี่ยนแกน x เป็นหนึ่งแกน y เป็นสองเท่าเราก็จะเห็นแบบนี้หรือแกรนแซสามเท่าก็จะเป็นแบบนี้เราสามารถใส่ค่าที่ไม่เท่ากันได้หนึ่งจุดห้า สองแล้วก็สามเพื่อกำหนดสเกลที่ไม่เท่ากันในแต่ละแกนได้ครับอันนี้ก็คืออ f พเ n นดิตี้นะครับ